เลโอนาร์โด ผอ.กีฬาของปารีสแซงต์แชร์แมง บอกเองมาริซิโอ โปเชติโน่ไม่เคยแจ้งเรื่องต้องการบอกลาตำแหน่งเทรนเนอร์ของทีมพร้อมยืนยันยังไม่เคยหารือกับเซนาดิน ซีดานแม้แต่ครั้งเดียวด้วย เลโอนาร์โด ผอ.กีฬาของปารีสแซงต์แชร์แมงสโมสรมหาเศรษฐีแห่งลีกเอิงฝรั่งเศสกล่าวว่ามาริซิโอ โปเชติโน่เทรนเนอร์ของทีมไม่เคยแจ้งบอกว่าอยากจะลาทีมและไม่มีทีมไหนที่ติดต่อเข้ามาเพื่อขอดึงโปเชติโน่ไปคุมทัพ ตลอดหลายวันที่ผ่านมาโปเชติโน่ตกเป็นข่าวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างหนักหลังปีศาจแดงตัดสินใจปลดโอเลกุนนาร์โซชาออกจากตำแหน่งกุนซือของพวกเขาโดยตอนแรกถึงขั้นมีข่าวว่าโปเชติโน่อยากรับงานกับแฟนยูไนเต็ดในทันทีและถึงแม้จะมีการปฏิเสธในเรื่องนั้นไปแล้วแต่มันก็มีการลือกันไปว่าโปเชติโน่จะทำงานในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดหลังจบฤดูกาลนี้แถมยังเคยมีรายงานว่าโปเชติโน่แจ้งให้คนใหญ่คนโตของแปแชร์รู้แล้วว่าเขาอยากแยกทางกับทีม เลโอนาร์โดให้สัมภาษณ์กับ AFP สำนักข่าวชื่อดังว่า ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องให้ความกระจ่างเกี่ยวกับสถานการณ์ในตอนนี้หลังจากที่มันมีการเผยแพร่ข้อมูลผิดๆมาริซิโอ โปเชติโน่ยังเหลือสัญญากับสโมสรจนถึงปี 2023 เราไม่อยากให้โปเชติโน่ออกจากทีมเขาไม่เคยติดต่อเพื่อขอย้ายออกจากทีมเลยและมันก็ไม่มีสโมสรไหนที่ติดต่อเข้ามาหาเราเพื่อพูดคุยเกี่ยวกับเขาด้วย อดีตดาวเตะคนดังชาวบราซิเลียนเสริมว่าปารีสยังไม่ได้ติดต่อกับเซเนดีน ซีดานเพื่อให้เข้ามาเป็นกุนซือคนใหม่เช่นกันหลังจากก่อนหน้านี้ลือกันว่าแปแชร์เจรจากับซีดานในเบื้องต้นไปแล้ว เราให้ความเคารพซีดานอย่างมากหลังจากที่เขาเคยทำเรื่องที่ยอดเยี่ยมหลายครั้งทั้งในฐานะนักเตะและโค้ชแต่ผมบอกกับคุณได้เลยว่ามันไม่มีการติดต่อใดๆทั้งสิ้นและเราก็ไม่ได้ไปนัดหารือกับเขาที่ไหนด้วยมันน่าตลกดีนะที่จะนึกภาพว่าเราหารือกับซีดานที่โรงแรมใหญ่ภายในกรุงปารีสต่อหน้าสายตาของทุกคน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวางแผนล่วงหน้าเกี่ยวกับตำแหน่งผู้จัดการทีมในฤดูกาลหน้าแล้วโดยจะทาบทามเอริก เทนฮากของอาแจ็กเต็มตัวกรณีว่ามาริโซ โปเชติโน่ไม่ออกจากปารีสแซงต์แชร์แมง รายงานจากเมลออนไลน์ถึงแผนงานของบอร์ดบริหารปีศาจแดงเกี่ยวกับภาวะสุญญากาศเจ้านายใหญ่ระยะยาวนั้นก็ยังมุ่งมั่นจะเอาโปเชติโน่ให้ได้ เพราะว่าการว่าจ้างราฟ รังนิกวัย 63 แค่คุมทีมในระยะสั้น 6 เดือนเท่านั้นหลังจากนั้นพอหมดซีซั่นก็จะผันตัวสู่ที่ปรึกษาสโมสรอีก 2 ปีทำให้ยูไนเต็ดต้องการหาเฮดโค้ชที่หนุ่มกว่าปรัชญาการทำงานฟุตบอลเกมรุกและถนัดการวางโครงสร้างของทีม คุณสมบัติดังกล่าวคือโปเชติโน่แต่ติดตรงที่แปแชร์คงทำทุกวิถีทางเพื่อขัดขวางรวมถึงโปเชติโน่เองก็สุภาพบุรุษพอที่จะอยู่ทำหน้าที่ครบสัญญาจนจบเดือนมิถุนายน 2023 ด้วยเหตุนี้แมนยูจึงต้องมีทางเลือกเพื่อเหลือเผื่อขาดนั่นคือเทนฮากวัย 51 ที่เหลือสัญญากับอาแจ็คจนจบฤดูกาล 2022-2023 เช่นกันแต่ความสัมพันธ์กับทั้งสองสโมสรนั้นราบรื่นกว่า ปีศาจแดงคือลูกค้าเก่าที่ซื้อดอนนี่ฟันเดเบกจากโยฮันคัพอารีนา 40 ล้านปอนด์แถมผู้บริหารระดับสูงเอ็ดวินฟานเดซาก็คืออดีตผู้รักษาประตูของแมนยูเอง ดังนั้นจึงน่าจะขอทาบทามจ่ายค่าชดเชยได้สะดวกโยทินมากกว่าปอเชติโน่ ปารีสแซงต์แชร์แมงทีมดังแห่งฝรั่งเศสจะไม่มีอังเดเอเรราและมาโกวาเรติสองกองกลางสำคัญที่บาดเจ็บในเกมเยือนแซงเอเตียนวันอาทิตย์นี้ เลอปาริเซียงสื่อดังฝรั่งเศสรายงานว่าเอเรรารับบาดเจ็บระหว่างเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่แพ้แชร์พ่ายต่อแมนซิตี้1-2 เมื่อวันพุธที่ผ่านมา โดยถูกเปลี่ยนออกนาทีที่ 61 โดยมีดานิโลเปเรราลงทำหน้าที่แทน ขณะที่วาเรติมีอาการเจ็บต้นขาในวันอังคารหรือ 1 วันก่อนเกมกับเรือใบสีฟ้าทำให้ไม่ถูกส่งลงสนามแม้มีชื่อสำรองก็ตาม โดยก่อนหน้านี้ก็เพิ่งจะหายเจ็บสะโพกกลับมา ทั้งสองรายจะไม่ได้เดินทางไปกับทีมในเกมลีกเอิงวันอาทิตย์ที่ 28 พฤศจิกายนนี้ แต่รายของอิดิซากานาเกกองกลางอิหร่านที่ถูกเปลี่ยนออกช่วงท้ายเกมก็เพื่อเป็นการป้องกันเอาไว้ก่อนเท่านั้น แต่ยังคงพร้อมช่วยทีมต่อไป